หมอเขียวทีวี หมอเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้น
ชีวิตเนี่ยถ้าเราแม่นประเด็นแล้วแต่ละวันแต่ละเวลาเนี่ยเราก็ น่า ดำรงชีวิตหรือ ปฏิบัติทางกายวาจาใจเพื่อการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ ที่มาของหมอเขียวทีวีนะ ก็มีที่ไปที่มาคือแต่ก่อนเนี่ยเราก็ทำค่ายสุขภาพบ้างค่ายพระไตรปิฎกบ้างสื่อสารความรู้ต่างๆที่จะเป็นประโยชน์กับประชาชนบ้างนี่ก็มีการอบรมกัน นะแต่ก่อนเราอบรมกันเป็นคราวๆคนก็มาเรียนรู้เป็นคราวๆช่วงหลังมาก็มีสื่อต่างๆมี YouTube อย่างนี้เป็นต้นนะมีเฟซมี YouTube แล้วก็ กระจายความรู้ไปทางเฟซทาง YouTube แล้วก็เราก็เห็นว่าท่านผู้ชมนี่ก็ ให้การสนใจดีนะให้ความสนใจดีแต่เราก็ยังมีเนื้อหาต่างๆที่จะสื่อสารออกไปให้เป็นประโยชน์ได้มากยังมีเนื้อหาที่มากที่เราจะสื่อสารออกไปอยู่ ปรากฏว่าเราทำเป็นรายการเป็นคราวๆคราวๆคราวๆนี่มันก็ขาดโอกาสที่จะให้ประชาชนนี่ได้รับประโยชน์ที่มาก มีแล้วก็ ในเรื่องของการสื่อสารที่ใช้ดาวเทียมเนี่ย นะ แต่ก่อนก็มีนะเราก็สื่อสารทางบุญนิยมทีวีร่วมกันกับบุญนิยมทีวีนี่ก็ เช่าดาวเทียมเขาก็แพงเนาะ แพงช่วงหลังมาก็เราก็เลยไม่ได้เช่าแล้วนะดาวเทียมเนี่ยมันไม่ไหวเดือนหนึ่งแพงแต่มาใช้ทางสื่อออนไลน์ต่างๆนะสื่อสารตอนนี้จะเป็นเฟซเป็น YouTube เป็นอะไรอะไรที่มีกันอยู่ตอนนี้นี่ ก็ ราคาถูกกว่าแล้วก็สื่อสารได้มากกว่า นะขั้นตอนอะไรอะไรความยุ่งยากต่างๆมันน้อยกว่านะ แล้วเราก็มีแนวคิดว่า ในโลกเนี่ย นะ การสื่อสารทั่วๆไปนี่เขาสื่อสารสิ่งที่ ถ้าเป็นทางธรรมะก็เรียกว่าไม่มีสาระเป็นส่วนใหญ่มีสาระประโยชน์บ้างมันก็น้อย นะและเป็นด้านรูปธรรมซะเป็นส่วนใหญ่ด้วย นะส่วนใหญ่เนี่ยการสื่อสารที่มีกันอยู่ทั่วๆไปในโลกนี่จะสื่อสารในการเพิ่มกิเลส ถ้าเราพูดให้ชัดเลยก็เพิ่มกิเลส พอเพิ่มกิเลสมันก็เพิ่มปัญหาทุกปัญหา เพิ่มทุกอย่างเพิ่มปัญหาทุกอย่าง เพราะการสื่อสารยิ่งเข้าสื่อสารกันมากเท่าไรเท่าไรเนี่ย นะ กิเลสก็ยิ่งเพิ่มยิ่งเพิ่มพอกกิเลสกันขึ้นไปปัญหาก็ยิ่งมากยิ่งมากยิ่งมาก สื่อสารไปก็ส่งเสริมการผิดศีลผิดธรรมมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะ มันก็เลยโอ้โหเราดูแล้วถ้าสื่อสารไปแบบนี้นี่ โลกนี่บรรลัยแน่ มนุษยชาตินี่เดือดร้อนแน่ๆเลยนะความลำบากความเดือดร้อนความทุกข์ทรมานในแง่เชิงต่างๆก็จะเกิดขึ้น เพราะพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าการเสพกิเลสการเพิ่มกิเลสนี่เป็นการผิดศีลจะมีวิบากร้ายก็คือทำให้เกิดความ ทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลจะเกิดขึ้นทุกเหลี่ยมทุกมุมเลย เพราะฉะนั้นทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลทุกเหลี่ยมทุกมุมมันจะเกิดขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นแล้วก็รุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้น เราก็ มีความเห็นว่าถ้าเราได้มีโอกาสสื่อสารออกไป ในสิ่งที่เป็นสาระประโยชน์สื่อสารวิธีการที่จะปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาปฏิบัติธรรมของพุทธแท้เนี่ยจนถึงขั้นลดกิเลสได้จริงเนี่ย มันก็จะลดปัญหาได้เยอะเลยก็เป็นการถ่วง ความ พินาศชิบหายที่จะเกิดขึ้นในโลกนะไม่ให้โลกนั้นเข้าสู่กลียุคเข้าสู่ความพินาศชิบหายได้เร็ว นะไม่ให้เขาเคลื่อนสู่ไฟประไลกันหรือความบรรลัยเนี่ยได้เร็วนะทำยังไงเราจะถ่วงได้บ้าง ให้คนที่ยังพอมีบุญกุศลร่วมกันอยู่ทำความดีมากพอที่จะมีปัญญาเข้าใจธรรมะได้เนี่ยได้รับธรรมะ ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าผู้ที่มี ปัญญาที่พอจะเข้าใจธรรมะได้เนี่ยถ้าไม่ได้ฟังจะเสื่อม ถ้าไม่ได้ฟังธรรมะแท้ไม่ได้ศึกษาธรรมะแท้นี่จะเสื่อมเขาก็จะกิเลสจะครอบงำและสุดท้ายชีวิตเขาจะต้องเต็มไปด้วยทุกข์ ชีวิตเขาจะเต็มไปด้วยทุกข์ ก็ไม่สามารถที่จะเจริญได้แต่ถ้า ผู้คนเหล่านั้นได้ฟังธรรมะ ก็จะเกิดความเจริญขึ้นจะเข้าใจจะปฏิบัติได้และชีวิตก็จะพ้นทุกข์ไปเป็นลำดับลำดับแล้วก็จะช่วยเหลือผู้อื่นให้พ้นทุกข์ต่อไปได้ด้วยไปเป็นลำดับลำดับ เพราะฉะนั้นก็เลยมีแนวคิดว่าเราควรจะทำหมอเขียวทีวีขึ้นมาโดยใช้สื่อออนไลน์ที่ตามอัตภาพของเรามันไม่แพงเนี่ยนะเฟซบ้าง YouTube บ้างหรือสื่อต่างๆที่มันจะไม่แพงนี่แหละนะเราก็เลยทำเป็น หมอเขียวทีวีขึ้นมานะเป็นทีวีออนไลน์ของเราที่จะสื่อสารสิ่งที่เป็นสาระประโยชน์ให้กับมนุษยชาติ นั่นแหละเป็นที่ไปที่มา
ต้นกำเนิดหมอเขียวทีวีเกิดจากการอบรมค่ายสุขภาพเล็กๆที่อบรมสุขภาพธรรมะกสิกรรมและการดำรงชีวิตแบบพึ่งพาตนเองได้ด้วยสิ่งที่ประหยัดเรียบง่ายณศูนย์เรียนรู้สุขภาพพึ่งตนตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงสวนป่านาบุญหนึ่งอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหาร ด้วยสโลแกนถ้าสุขภาพพึ่งตนเกิดไม่ได้หมอและคนไข้จะพากันป่วยตาย เมื่อเดือนพฤศจิกายน 2550
แล้วเราก็พบว่าเมื่อเอาจุดดีของการแพทย์ทุกแผนเนี่ยมาบูรณาการด้วยธรรมะและปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเราพบว่าสามารถลดปัญหาได้ 70-90% ของปัญหาสุขภาพทั้งหมด
ในโลกที่มีสิ่งมอมเมามากมายบนโลกไร้พรมแดน การสวนกระแสโลกสวนกระแสทุนนิยมโดยการนำเสนอศูนย์บาทรักษาทุกโรคสู่ประชาชนในปีพ.ศ. 2555 ในช่องทางที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook YouTube ที่ต้นทุนต่ำสามารถเผยแพร่ได้กว้างขวางจนมีผู้ป่วยหายจากโรคที่เป็นอยู่มากมายจนทำให้เกิดจิตอาสาวิถีธรรมศูนย์บาททั่วโลก
ชื่อเล่นชื่ออ้อยค่ะ มาจากสหรัฐอเมริการัฐฮาวายค่ะ
วิภาดาไตรมณีมาจากออสเตรเลียค่ะ ซิดนีย์ค่ะ
วิสาโหตรัตน์ค่ะ มาจากอังกฤษค่ะ
โอ้หลากหลายมากเลยนะคะ
ปณิตาแสนประเสริฐทำงานอยู่สิงคโปร์ค่ะ
เห็นไหมคะว่าแต่ละท่านก็ มาแบ่งปันในหลากหลายที่ตัวเองมี ท้ายโน้นก็มะเร็งท้ายนี้ก็มะเร็ง <laughs> แล้วก็มีความรู้สึกว่าอยู่กับมะเร็งได้อย่างสันติสุขคำพูดที่บอกว่ามะเร็งไม่ต่างกับไข้หวัดคือดูความง่ายของมะเร็งที่น้องเล่าให้ฟังนะคะนี่ก็เป็นประสบการณ์ของพี่น้องที่มาเข้าค่ายสุขภาพกับพวกเราในครั้งนี้นะคะ
จากการมารวมพลังกันผลิตรายการโทรทัศน์เผยแพร่สิ่งดีๆร่วมกันจนเกิดช่องหมอเขียวทีวีทีวีเพื่อมวลมนุษยชาติ
ของขวัญอีกชิ้นหนึ่งนะคะที่จะมอบให้อาจารย์ก็คือการขอมอบหมอเขียวทีวีนะคะให้กับอาจารย์หมอเขียวนะคะ หมอเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตน แชร์ช่วยคนให้พ้นทุก ค่ะเราจะช่วยกันสื่อสารสิ่งดีๆออกไปนะคะ
นะก็ถือโอกาสใช้โอกาสนี้แหละนะบำเพ็ญสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน นะเราเปิดเผยข้อมูลต่างๆที่เป็นประโยชน์ออกไปนะ เป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาตินะสิ่งเหล่านั้นก็กลับมาเป็นวิบากดีของเรานั่นแหละนะ
ประกอบกับสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อโรคไวรัสโคโรนา 19 ในปี พ.ศ. 2562 จึงทำให้เกิดล็อกดาวน์หยุดเชื้อเพื่อชาติทำให้ไม่สามารถจัดค่ายสุขภาพได้จึงได้มีการจัดค่ายสุขภาพออนไลน์และผู้ผลิตรายการที่ไม่ใช่มืออาชีพแต่เป็นมือสมัครใจสื่อสาระผ่านการสานพลังของจิตอาสาทั่วโลก ทำให้เกิดเจริญในธรรมได้ช่วยเหลือผู้อื่นไปด้วยและได้ลดกิเลสไปด้วย มีผลให้ผู้คนได้รับประโยชน์มากมาย
จริงๆก็เป็นอย่างนั้นแหละนะจริงๆดาราอย่างพวกเราก็ไม่ใช่หาง่ายหรอกนะ มันหายากนะเขาจะไปจ้างที่ไหนในโลกก็ยังหาจ้างไม่ได้เลยนะ มาจ้างพวกเราเนี่ยก็จ้างไม่ได้อีกนะ เพราะว่าพวกเราก็ไม่เอาค่าจ้าง <laughs> เลยหาจ้างที่ไหนก็ไม่ได้เพราะพวกเราไม่เอาค่าจ้าง
ผสานวิญญาณน้ำใจ เกื้อกูลแผ่ให้พ้องชน เบิกบานแจ่มใส สุขล้น มาเถิดรวมพล คน ดี
สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้นทุกข์
ได้ ศรัทธาพี่น้องจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมที่มาร่วมกัน ดำเนินกิจกรรมรายการหมอเขียวที่เป็นรายการค่ายนะคะภารกิจที่เราได้รับมอบหมายและพี่น้องได้มาร่วมรวมกันเนี่ยทำให้เราได้ศรัทธามากขึ้นว่าทุกท่านทุ่มเทศักยภาพที่มีเต็มกำลัง แม้ว่าจะทำไม่เป็นก็มาฝึกฝนการทำนะคะ ท่านที่ทำเป็น ก็ทุ่มเทตัวเองทั้งเป็นผู้ทำเองและก็สอนเพื่อนด้วยนะคะแล้วผู้ที่ทำไม่เป็นก็มาร่วมเรียนรู้มาเรียนรู้ด้วยความตั้งใจว่านี่คือการบำเพ็ญที่จะช่วยคนให้พ้นทุกข์อีกช่องทางหนึ่งนะคะ
มุมที่น่าประทับใจมากเลยของการทำค่ายออนไลน์ก็คือการสานสัมพันธ์ของพี่น้องในครอบครัวจิตอาสาเองนะคะทำให้สมาชิกในครอบครัวได้มีส่วนร่วมด้วยช่วยกันในการทำค่ายกับเรานะคะมีการเชิญชวนพ่อบ้านแม่บ้านมาช่วยกันทำบ้างก็ตามลูกตามหลานมาเป็นตัวช่วยในการอัดคลิปในการตัดต่อรวมทั้งตรวจสอบคุณภาพของงานกันเลยทีเดียว
เราจะทำค่ายออนไลน์ ในช่องหมอเขียวทีวี ทุกเครือข่ายก็ได้รับโจทย์ไปนะคะ ทั้งในช่วงแรกทั้งอุปกรณ์ ทั้งการนัดหมายกัน จะเป็นอุปสรรคนะคะ แล้วก็ยิ่งแล้วใหญ่ในช่วงของโควิด จะต้องนัดซูมกัน กว่าจะได้นัดเจอกัน กว่าจะได้ซูมกันในช่วงหลังนี้ แต่พวกเราจะมีความเบิกบาน เพราะนั่นคือเราทำกุศลเต็มที่นะคะ ทุกครั้งที่พลาด ทุกครั้งที่เกิดการไม่ลงตัว มาแลกเปลี่ยนกัน เราจะเจริญในธรรมเพิ่มขึ้น
หมอเขียวทีวีเนี่ยคือพื้นที่บำเพ็ญของจิตอาสาซึ่งปกติเนี่ยแต่ละเดือนท่านก็จะมีโอกาสได้มาค่ายมาพบครูบาอาจารย์แล้วก็บำเพ็ญกุศลว่าทำยังไงให้พี่น้องแต่ละคนที่เป็นจิตอาสาค่ะกลับมามีชีวิตชีวาในการร่วมกันทำบำเพ็ญกุศลค่ะ และปีนี้นะคะ1 ปีที่ผ่านไป เราพบว่าพี่น้องของเราพบช่องทางในการบำเพ็ญกุศลแล้วและปีนี้ค่ะหมอเขียวทีวีก้าวใหม่เนี่ยจะเป็นการมองว่าทำอย่างไรพี่น้องประชาชนทั่วไปเนี่ยจะเข้าถึงและก็เข้าใจแพทย์วิถีธรรมได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ
สถานะหรือว่าสภาพปัจจุบันที่เราทำอยู่นี่อาจารย์ว่าเกิดความเจริญเกินกว่าที่อาจารย์คาดคิดนะ <laughs> ถือว่าเกินกว่าที่คาดคิดเพราะว่าอะไรเกิดการร่วมไม้ร่วมมือของจิตอาสาทั่วโลกนะ โดยเฉพาะในสถานการณ์โควิดอย่างนี้นี่แต่ก่อนนี่ก็ยังไม่ได้รวมกันเท่าไหร่ไม่ได้รวมกันเท่าไหร่ นะแต่พอสถานการณ์โควิดมานี่เกิดโอ้โหได้สนทนากันแทบทุกวันเลยนะได้สื่อสารกันสนทนากันแทบทุกวันเลยเกิดการสานพลังกันของจิตอาสาทั่วโลกนะทำ สื่อนี้ออกไปนะทำหมอเขียวทีวีออนไลน์นี่ออกไป อาจารย์ว่า จิตอาสาเลยเรานี่แหละได้มากกว่าเพื่อนเลยคือได้เจริญในธรรม คือได้ ช่วยเหลือผู้อื่นไปด้วยแล้วก็ได้ลดกิเลสไปด้วยก็เรียกว่าได้ทั้งกุศลได้ทั้งบุญไปด้วยกันนะเกิดการสานพลังกันพัฒนาทั้งบุญกุศลให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะบุญก็ชำระกิเลสได้กุศลก็ช่วยเหลือผู้อื่นได้เป็นวิบากดีแล้วก็ มีผลสืบเนื่องก็ทำให้ผู้คนในโลกนั้นได้รับประโยชน์ก็มี เรียกว่าแฟนคลับนะมีแฟนคลับที่ติดตามหรือว่าแม้แต่ท่านที่ได้เข้ามาติดตามเป็นข่าวๆที่แจ้งข้อมูลเข้ามาว่าได้รับประโยชน์อันนี้คือสิ่งที่อาจารย์ประเมินว่าเราจะทำต่อหรือเราจะเลิก นะเราจะทำหมอเขียวทีวีต่อไหมหรือเราควรจะเลิกทำ เมื่อเราประเมินแล้วเนี่ยเห็นว่าเกิดประโยชน์ทั้งจิตอาสาและก็ผองชนที่เข้ามาศึกษานะโดยภาพรวม นะเมื่อเห็นประโยชน์ตรงนี้ทั้งด้านรูปธรรมนามธรรมนะ หลายท่านก็ได้ประโยชน์ในด้านรูปธรรมเอาหลายสิ่งหลายอย่างไปปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมที่จะเป็นประโยชน์ต่อชีวิตจนถึงระดับนามธรรมที่เมื่อฟังเนื้อหาสาระของธรรมะแท้แล้วก็เอาไป ลดกิเลสได้นะเอาไปช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นต่ออย่างนี้เป็นต้นแล้วก็เป็นพลังบุญกุศลที่สืบเนื่องไปอาจารย์เห็นว่า มีความก้าวหน้านะมีความก้าวหน้ามีความเจริญเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คิดว่าถ้าเจริญก้าวหน้าก็ต่ออย่างนี้เราจะไปหยุดทำไมล่ะนะเราก็ต้องทำให้ดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นขึ้นไป
ได้พัฒนาจิตวิญญาณของตัวเองมากขึ้น
ได้รับประโยชน์ตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ได้ขึ้นมาที่นี่แล้ว
เราได้เห็นว่าไอ้ การลดกิเลสเนี่ยมันไม่ใช่วิสัยของโลกเนาะ
เพื่อก้าวไปสู่ชีวิตที่พอเพียงเรียบง่ายร่างกายแข็งแรงจิตใจดีงามจิตใจเป็นสุข
ได้เรียนรู้ว่าอุปสรรคและปัญหาคือชีวิตชีวาค่ะ
ไม่มีความ อยาก
ให้ได้ฟังธรรมะ เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ
เราได้มีการทำกิจกรรมและ ทำกิจกรรมชีวิตประจำวันของเราเพื่อเผยแพร่
คิดว่าได้ประสบการณ์ชีวิตที่เพิ่มมากขึ้นนะคะจากการที่ได้มีโอกาสฟังธรรมมากขึ้น
เราเอาไปใช้ประโยชน์อะไรในชีวิตประจำวันนะ
เพียรล้างกิเลสที่ตนเองด้วยใจไร้ทุกข์
ได้ความผาสุกจากธรรมอาจารย์ แล้วก็หมู่กลุ่ม แล้วก็เห็นคนทั้งโลกด้วยไม่เคยเห็นเลยค่ะ
ได้ สานพลังกับครูบาอาจารย์แล้วก็พี่น้อง
ก็ทำให้พวกเราสามารถสื่อสารกับจิตอาสาทั่วโลกได้นะคะ
การที่ได้มาเจอสัตบุรุษที่แท้จริง
ก็ได้เห็นพลังร่วมของพี่น้องได้เห็นความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
เขาจะได้เอาของท่านวิถีธรรมนี่แหละค่ะมาเป็นแบบอย่าง
ไม่มีที่ใดในโลกที่จะเป็นการเรียนรู้ฝึกฝนได้เต็มที่เหมือนที่นี่แล้วค่ะ
ได้ฟังคำถามที่อาจารย์ตอบที่พี่น้องทางบ้าน
ได้เรียนรู้อริยสัจสี่และมีเพื่อนมีหมู่มิตรดี
อาจารย์ก็ได้ถ่ายทอดวิชาความรู้ต่างๆทั้งในทางทั้งรูปธรรมและนามธรรมให้ด้วย
ได้เรียนธรรมะจากอาจารย์ได้ฝึกงานต่างๆ
ตั้งจิตภาคเพียรนะคะที่จะ
เห็นความทุกข์ใจในตนเอง
แล้วเราก็อยู่กันแบบพี่น้องมีความสุขค่ะ
ได้ฝึกพูดนะคะ ฝึกสื่อสาร
อริยสัจสี่เป็นคำตอบ เป็นทางออก
ก็ได้ฟังธรรมะตอนเช้าด้วยทำครัวไปด้วยค่ะ
เราสังเกตอาการตอนที่ไม่ได้ดังใจอันนี้มีค่ามากที่สุดในโลก
เพื่อจะทำให้สื่อเนี่ย ขจรกระจายไปได้ไกลมากขึ้น
ฟังธรรม ได้เรียนรู้ทุกอริยสัจค่ะ
คือได้เห็นสภาวะของธรรมะที่เคี่ยวข้นใจคนที่เบิกบาน
เข้าใจมากขึ้น แล้วก็จะมีข้อใหม่แล้วก็จะได้ความรู้ใหม่ๆเกิดขึ้น
ได้รู้ว่าการทำงานฟรีแล้วมีความสุขอย่างไร มีที่นี่แห่งเดียวค่ะ
ให้ตนเองรู้สึก มีคุณค่ามีในขณะที่ทำหน้าที่สื่อ
เราได้รับโอกาสในการบำเพ็ญร่วมกับพี่น้องหมู่มิตรดี
ใจที่ไร้ทุกข์ไปตามลำดับค่ะ
สุขกายสุขใจ จิตใจเบิกบาน
กินจืดกินไม่อร่อยลดกิเลสสาธุ
มีพลังหมู่ช่วยขัดเกลากิเลสค่ะ สาธุค่ะ
ฟังธรรม แล้วก็ได้มาทบทวนธรรมนะคะ
ได้วัคซีนคุ้มครองชีวิตศีลมั่นคงประกันภัย
ได้มาเรียนรู้การใช้ชีวิตที่ประหยัดเรียบง่ายได้มาเรียนรู้ธรรมะจากอาจารย์หมอเขียว
ช่วยทำให้ได้อยู่เหมือนใกล้ชิดกับหมู่กลุ่ม แม้จะห่างไกลกัน
แต่ทำไมเรายังผาสุกอยู่ได้นะคะ ตรงกับสโลแกน เพราะว่านี่คือหมอเขียวทีวีไงคะ
แล้วก็รู้วิธีแก้ปัญหาชีวิตด้วย อริยสัจสี่ค่ะ
อยู่ไกลก็เหมือนอยู่ใกล้ ฟังธรรมทั้งวัน บรรลุทุกวัน
ได้เรียนรู้กสิกรรมไร้สารพิษ ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย
เบิกบาน แจ่มใส ใจไร้ทุกข์ค่ะ
เพ่งเพียรทำความผาสุกที่ตนและช่วยคน ที่ศรัทธาให้พ้นทุกข์ตามลำดับ
ได้รู้จากพุทธะกับกิเลส ในใจเราที่ต่อสู้กันเองค่ะ
ดูย้อนหลังทุกวันดูแลพ้นทุกข์จริงๆนะคะ
ได้ตื่นแต่เช้า เพราะว่าอาจารย์จะเริ่มมาบรรยายธรรมะประมาณ ตี 5
หมอเขียวทีวีก็ต้องทำไปเรื่อยๆครับเพื่อ ทำให้คนพ้นทุกข์เพราะว่าตอนนี้คนทุกข์มาก
รู้สึกว่ามีความสุขเบิกบานขึ้นกับใน1ปีที่เราผ่านมาในครั้งนี้ค่ะ
ทำให้เราทะลุทะลวง ปัญหาทะลุทะลวงกิเลสที่เราติดเราคาเราค้างอยู่
ได้ร่วมบำเพ็ญกับหมู่มิตรดีได้ลดกิเลสได้ทำงานฟรีอย่างมีความสุขค่ะ
ใจไร้ทุกข์สุขภาพแข็งแรง
ได้ทำกิจกรรมออนไลน์ ร่วมกับหมู่มิตรดี อยู่บ้านก็ลดกิเลสได้ค่ะ
หมดหวัง หมดอยาก หมดทุกข์
ถ้าเป็นหมอทางโลก เขาจะรักษาทางกาย แต่หมอเขียวใจเพชรกล้าชนให้รักษาทางใจ
ลดความยึดมั่นถือมั่นทำให้ใจผาสุกสาธุ
ชีวิตที่ไม่ยึดมั่นถือมั่น ยินดีปล่อยวางหรืออุเบกขา แล้วก็เอาประโยชน์ให้ได้ทุกเรื่อง จะทำให้ใจผาสุกใจไร้ทุกข์ค่ะ
มีอะไรแปลกใหม่ตลอดเลยครับ
ได้ช่วย พี่น้องทางด้านสุขภาพด้วยและก็แนะนำการทำอยู่ทำกิน
ตอนนี้พยายามศึกษาเรื่องการอ่านอริยสัจสี่ให้มากขึ้นแล้วก็อ่านเวทนาว่าตัวนี้ที่แท้จริงๆธรรมะที่แท้จริงคืออยู่ที่ใจเท่านั้น
หมอเขียวทีวีทำให้ตัดต่อเป็นค่ะ
เรามีความภูมิใจนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ หมอเขียวทีวี
ได้มีส่วนร่วมนะคะในการที่แบบผลิตนะคะ ผลิตรายการ
จากที่ยึดติดอยู่เมื่อก่อนที่ทุกข์มาณปัจจุบันนี้ได้คลายทุกข์ขึ้นเป็นตามลำดับค่ะ
ได้รับความรู้เกี่ยวกับ เรื่องสุขภาพเรื่องกสิกรรมไร้สารพิษเรื่องธรรมะที่จะทำให้เราล้างกิเลสได้ค่ะ
ได้เห็นว่าสิ่งที่ครูบาอาจารย์ภาคเพียรทำแล้วเราได้สื่อสารออกไปเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคนทั้งโลกค่ะ
โหถ้าไม่มีหมอเขียวทีวีนี่คงจะ แบบ รู้สึกว่าลูกศิษย์กับอาจารย์จะห่างไกลกันเลยค่ะ
ได้เห็นการทำกสิกรรมไร้สารพิษของอาจารย์
คือควายเขาปกติก็ทานเขาก็ทานพืชนะแต่เรานี่กินทุกอย่างกินทุกอย่างที่กินได้ถ้าเกิดว่าคือกินไปแล้วรู้สึกว่าไม่ได้รู้สึกว่ามันหืนเกินไปหรืออะไรเกินไปไม่ต้องขืนแล้ว
ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านสู่รายการธรรมะพาพ้นทุกข์ทาง หมอเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตนและ ช่วยคนให้พ้นทุกข์
ยินดีต้อนรับพี่น้องสู่รายการ แพทย์วิถีธรรมฝ่าวิกฤตโควิด -19
ยินดีต้อนรับสู่รายการ หมู่มิตรดีปลูกปัญญาพาพ้นทุกข์
คุยกันในเรื่องของการใช้บททบทวนธรรมในชีวิตประจำวันค่ะ
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะพบกันอีกแล้วนะคะในช่วงของตลาดวิถีธรรมนะคะ
ช่วงนี้เป็นช่วงของ ครัวหมอเขียวอาหารเป็นหนึ่งในโลกนะคะ
วันนี้เราจะ บันทึกรายการอริยสัจขจัดมารนะคะ
เป็นอีกวันหนึ่งที่เรามาพบกันในค่ายสุขภาพแพทย์วิถีธรรมนะคะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการซับเพสาระนะครับ
เจริญธรรมสำนึกดีครับท่านผู้ชมรายการใครรักใครทุกท่านนะครับ
จัดรายการ แบ่งปันชีวิตของผู้ป่วยนะคะ
ชีวิตที่เปลี่ยนไปของจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมนะคะ
ตอนนี้เรากำลังขุดร่องรอบๆแปลงอยู่นะคะในพื้นที่
อดีตใช่ไหมมาถึงปัจจุบันและอนาคตเราจะ มีทิศทางอย่างไรมีนโยบายอย่างไรใช่ไหมมีมุมมองอย่างไร อาจารย์ก็ว่า ทำไปปรับไป <laughs> แค่นี้สั้นๆนะทำไปปรับไปทำไปปรับไปเพราะเราไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง นะเราไม่รู้อนาคตเป็นยังไงไม่รู้แต่เราทุกวินาทีปัจจุบันเนี่ยเราก็ทำให้มันดีที่สุดแล้วก็ทำไปปรับไปสานพลังกันประชุมปรึกษาหารือกันเป็นระยะระยะใช่ไหมเราก็ประชุมปรึกษาหารือกันเป็นระยะระยะระยะว่าตอนนี้มันเป็นยังไงมีข้อดีข้อเสียยังไงนะมีข้อพร่องอะไรที่เราต้องปรับปรุงแก้ไขมีข้อดีอะไรที่เราควรคงไว้นะอาจารย์ว่าถ้าเราสานพลังกันเพิ่มศีลไปเรื่อยๆลดกิเลสไปเรื่อยๆเพิ่มศีลไปเรื่อยๆเราจะมีข้อมูลมีความรู้ที่ดีๆเป็นภูมิปัญญาของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆในทุกมิติ ในทุกมิติเลยมันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆทั้งด้านชำระกิเลสด้านช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นด้านกิจกรรมการงานต่างๆจะเป็นด้านสุขภาพด้านกสิกรรมด้านการค้าด้าน อะไรนะด้าน อิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆด้านสื่อสารด้านการเมืองอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะหรือด้านไหนด้านไหนด้านไหนก็แล้วแต่ นะที่มันจะเป็นประโยชน์นะทั้งต่อเราเองต่อผู้อื่นเนี่ย ภูมิปัญญาต่างๆมันจะมีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเมื่อเราลดกิเลสได้จริง ถ้าเราชำระกิเลสได้จริงภูมิปัญญาต่างๆนี่จะมากขึ้นพระพุทธเจ้าตรัสจะมีความเป็นเลิศจะมีปัญญาที่ลึกซึ้งกว้างขวาง แววไว นะเราจะมีความเป็นเลิศมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น นะเพราะฉะนั้น ภูมิปัญญาต่างๆปฏิภาณไหวพริบภูมิปัญญาต่างๆมันจะเพิ่มขึ้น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 นั่นหมายถึงประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นทั้งต่อเราเองและผู้อื่นที่จะมากขึ้นแล้วก็สื่อสารกันไป มีทั้งเราทบทวนในสิ่งที่เรามีอยู่แล้วซึ่งพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าคนจะบรรลุธรรมเพราะทบทวนธรรม มีทั้งเติมเต็มสิ่งที่เรามีภูมิปัญญาเพิ่มขึ้นไปอีกมันก็จะยิ่งดีขึ้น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 ไปอีกเพราะฉะนั้นประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน นะประโยชน์ต่อมนุษยชาติก็จะมากขึ้นเพราะฉะนั้น อาจารย์คิดว่าตอนนี้นี่เราสานพลังกันได้ขนาดนี้มันมีแต่ก้าวหน้าอย่างเดียวเท่านั้นนะไม่มีถอยหรอก
ลงเพลินสุขสมครั้งชมชื่นโลกี หัวใจใฝ่ดีจึงหนี มาไกล ได้เจอคนดี แดนศิวิไล ถึงอยู่ห่างไกล หมอเขียวทีวี หมอเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้น ทุกข์